ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มเอาดีซัดกันเลยเหรอ <coughs> ใจเย็นใจเย็นไหม เอาเฮียมันทำเพื่อนกูนี่หว่า เฮ้ยมันทำเพื่อนกูไปเนี่ย เฮ้ยสัตว์ทำเพื่อนกูเหรอไอ้เฮีย
เอ้ยมึงต่อย
ทำเพื่อนกูไหม เพื่อนช่วยกูดิเพื่อนช่วย เพื่อนช่วยกูดิเพื่อน
เดี๋ยวกูช่วย
ไอ้เฮียทำเพื่อนกูไหมอ่ะ เฮีย ไอ้เฮียรู้จักหมาคนแก่ไหม กูก็พอไล่ลำเป็นเหมือนกันนะไอ้เฮียเพื่อนนั่นแหละ ไอ้หนีไปไหนอะเพื่อน
ไอออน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 
โถเพื่อนมันเอาเราไม่อยู่เว้ยโอเคเว้ยเพื่อนกูมาช่วยมึงละ ไอ้เฮียนี่
อุ้มดิเพื่อนอุ้มดิอุ้มอุ้มอุ้มกูดิ
ได้ดีได้ดีเพื่อน
อุ้มกูอุ้มกู ไปเพื่อนไปไปไป
ฟ้าไปเอาจักรยานไปเพื่อน หมอบเหรอ สายหมอบเหรอไอ้สัตว์ สายหมอบเหรอโอ้ โอ้ย เอา กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะ แม่งเอากูหมดเลย ไอ้ที่นี่เลื้อนจัดเลยอะ เฮ้ยทำไมมึงเลื้อนจังนะเพื่อนหรอ ลองมานี่ดิ เหี้ย เลื้อนแบบนี้ต้องโดนกูขโมยรถ หา <laughs> เทสรถฮะกูต้องหาเทสรถ ไปด้วยพี่ ใช่ไปด้วยพี่ สวยสวยทำดี ขออนุญาตฟิปโฟร์ฟลายนะ โอ้ย โอ้พี่ พี่ถ้าจอดพี่ก็ไม่รู้เลย ครับดูครับดูครับ ปุ๊บปุ๊บมาที่นี่รอดที่นี่รอดไป ตำรวจมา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  ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา เฮียแม่งไม่วิ่งหนีกันแม่งจะวิ่งมากระทืบกูไอ้เฮีย มีเรื่องอะไรครับเนี่ยพอดีทนายมาเคลียร์แล้วครับ
อ๋อ อ๋อไม่มีอะไรครับ
โอเค
เพื่อนคุยกัน
อ๋อ
ไปเลย ไปไกลๆเลยด้วย
โอเคครับได้ครับ
เออ แป๊บนึงนะ
ควาย เอ้ยเฮียเนี่ย เออ น้องน้อง
ขับรถเป็นไหมวะไอ้นี่
น้องเป็นไงบ้าง
เอาไม่เป็นไรครับพี่ไปแล้วครับไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเคโอเค ดีแล้วดีแล้วไอ้สัตว์เฮียมาถึงแม่งไอ้เฮียมึงขับรถเป็นไหม